สวัสดีจ้าพี่น้อง เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะ เฮ็ดใหม่เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดใหม่นี่ ม้วนนี่เฮ็ดใหม่ สีชมพูอ่อนๆ นี่จ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมีหัวเชื้อจ้ะ ใส่หัวเชื้อเขามันก็เลยเป็นสีชมพูอ่อนๆ จ้ะ นี่ ใส่หัวเชื้อเขา เพราะว่าที่เฮ็ดไว้ปีกายแม่ทิพย์บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าแม่ทิพย์เฮ็ดปีก่อนพู้น แม่ทิพย์เฮ็ดไว้หลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ย้านมันบ่พอใช้จ้ะ นี่ม้วนเก่าจ้ะพี่น้อง เหลืออยู่เนี่ยจ้ะ ห้าขวด แม่ทิพย์ย้านบ่พอใช้ แม่ทิพย์เลยเฮ็ดเพิ่มนะจ้ะ เพราะว่าปีกายแม่ทิพย์บ่ได้เฮ็ด บ่อยากให้มันแบบว่าหมดหมดเลยนะจ้ะ คันหมดหมดเลยนี่คือแบบว่า ถ้าบ่มีหัวเชื้อมันจะเฮ็ดยากจ้ะ เนี่ย ถ้ามีหัวเชื้อมันจะเฮ็ดง่ายอยู่จ้ะ ก็เลยเหลืออยู่ห้าขวด ก็เลยฟ้าวเฮ็ดไว้นะจ้ะ เฮ็ดเติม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 ไว้นะ เฮาก็ใช้ตัวก่อนไป แล้วก็ม้วนนี่ก็เฮ็ดเสริมไว้เรื่อยๆ จั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เก้าขวดจ้ะ ม้วนนั้นบ่ทันได้แล้ว เฮ็ดไข่ออกมาบ่พอ ก็เลยบ่ได้ใส่ บ่ได้เติมจ้ะพี่น้อง เติมแค่เนี่ย เก้าขวด ส่ำนี่คันมันเป็นนี่ก็คือแบบว่าได้ใช้โดนเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ได้ใช้โดนเติบอยู่ เนี่ย ปีนี้ก็สิได้ใช้ตัวนี้ก่อนละจ้ะพี่น้อง นี่ตัวเฮ็ดไปแล้วนี่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ตัวม้วนนี่ก็สิเป็นใช้ปีหน้าพู้นล่ะจ้ะ นี่ม้วนเฮ็ดใหม่นี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ใช้ปีหน้าพู้นล่ะ แต่ว่าผสมหัวเชื้อนี่เป็นเร็วอยู่จ้ะพี่น้อง เนี่ย ผสมหัวเชื้อเป็นเร็วอยู่ บ่คือถ้าบ่มีหัวเชื้อนี่เป็นยากยาก เฮ็ดคือแม่ทิพย์เฮ็ดอยู่ไทยก็เป็นเดือนก็บ่เปลี่ยนสี นี่แต่ว่าผสมหัวเชื้อนี่เฮ็ดง่ายอยู่ แล้วก็ใส่ ก็สูตรก็บ่มีหยังหลายจ้ะ สูตรก็มีแต่ไข่เลยจ้ะ ไข่ ผงชูรส แล้วก็น้ำปลา แค่นั้นจ้ะ ที่ใส่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ย ไข่หนึ่ง ผงชูรสหนึ่งจั่งซี้นะ แต่ว่าน้ำปลาแม่ทิพย์เอาห้าอยู่จ้ะ 5 ช้อน 5 ช้อนโต๊ะ ไข่สองหน่วย ผงชูรส 2 ช้อน น้ำปลา 5 ช้อนจั่งซี้นะ เนาะจ้ะ มื้ออื่นสิได้เฮ็ดต่ออยู่จ้ะ พอดีไข่หมด ตอกไข่ออกมาแค่สองหน่วยเองจ้ะพี่น้อง มันหมด มันได้แค่เก้าขวดจ้ะ เพราะว่าขวดหนึ่งนี่แม่ทิพย์ก็ใส่ 2 ช้อนนะ ขวดหนึ่ง 2 ช้อน 2 ช้อนไปเลยจั่งซี้นะ มันก็เลยแบบว่าบ่พอจ้ะพี่น้อง ก็เลยได้ส่ำนี่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง เพราะว่าสวนผักแม่ทิพย์ สวนผักแม่ทิพย์บ่ได้ใส่พวกปุ๋ยเคมีนะจ้ะ ใส่แต่ม้วนนี่แหละจ้ะพี่น้อง แล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ม้า ถ้าปุ๋ยคอกนี่ก็จะเป็นปุ๋ยขี้ม้าแหมจ้ะพี่น้อง แต่ว่าถ้า ปุ๋ยม้วนนี่ก็คือปุ๋ยเฮ็ดเอาเองจ้ะ นี่ล่ะ เป็นพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยหยัง เป็นพวกกากกาแฟกะหยังซี้นะจ้ะพี่น้อง นี่ ประมาณนี้เลยจ้ะ เฮ็ดใช้เอง บ่ได้มีปุ๋ยไอ้เคมีตามท้องตลาดดอกจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็สิใช้แต่ม้วนนี่แหละจ้ะ เนี่ย จั่งว่าแม่ทิพย์เฮ็ดไว้ตลอดนะจ้ะ เฮ็ดไว้ตลอด เฮ็ดไว้อันนี้อยู่เรื่อยนะจ้ะ แต่ว่าปานนั้นผักแม่ทิพย์ก็งาม เพราะว่าดินมันดีจ้ะ ดินมันดี ยอมรับเลยว่าดินดีอยู่นี่ มันแน่มันอยู่เทิงภูเขา เป็นดินภูเขาแหมจ้ะพี่น้อง ดินดีอีหลี ก็ได้มาเก้าขวด เบรกไว้ก่อนจ้ะ เบรกไว้ เพราะว่าที่เบรกก็คือนี่แหละจ้ะ <laughs> มันหมด ไข่หมด ไข่ตีไข่ออกมาสองหน่วยหมดบ่พอ เพราะว่าเติมน้ำไว้หลายโพดนะ เติมน้ำใส่ขวดไว้หลายโพดนะ ขวดจะมึงสกปรกแน่อยู่จ้ะพี่น้อง เพราะว่า แต่ว่าแต่ข้างนอกนะจ๊ะ เพราะว่าข้างในมันก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าแม่ทิพย์ก็ถิ่มละเกะละกะอยู่จั่งซี้แหละจ้ะ ขวดนั่น บางทีมันก็เจอฝุ่นเจอหยังจั่งซี้นะ แต่ว่าข้างในมันก็เกลี้ยงอยู่จ้ะพี่น้อง มีแต่ข้างนอกซื่อๆ มึงนี่จ้ะ อาจจะมึงบ่งามตาก็ซ่างมัน เนี่ย ม้วนเก่าจ้ะ ม้วนเก่า สีเข้มคักตอนนี้ แม่ทิพย์ก็ใช้อยู่จ้ะ ใช้ก็บ่ได้ไปใช้ประจำแหมจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็ใช้แค่รดพื้น รดดิน รดหยังซื่อๆนะ แต่ว่าอยู่นี่น่ะ ไอ้นั่นหลายหลายจ้ะพี่น้อง ไส้เดือน ไส้เดือนตัวใหญ่เด้อจ้ะ มีทั้งตัวใหญ่ตัวน้อยเลยจ้ะ หลายจ้ะพี่น้อง อยู่นี่จ้ะ นี่จ้ะ พาเบิ่งนะจ้ะเนาะ เฮ็ดปุ๋ย เฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะพี่น้อง อยู่เมืองนอกก็เฮ็ดใช้คืออยู่ไทยจ้ะพี่น้อง ไปละจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์จ้ะพี่น้อง ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามาหา ขอบคุณเอฟซีทุกๆท่านจ้ะที่แวะเวียนเข้ามาสนับสนุนจ้ะ คลิปนี้แม่ทิพย์ไปละจ้า พ้อกันคลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย